ดูเมียวเหมียวสิ เมียวเหมียวมากินหญ้าหรือมาดื่มน้ำค้างวะเนี่ย ดูคาปู คาปูทำอะไรเราอะ แล้วนู่นด้วย คนนู้นก็กินอะไรก็ไม่รู้ กินน้ำค้างยามเช้าเหรอ หรือกินหญ้าฮะ โอ้ กินหญ้าจริงด้วย กินหญ้าอ่อน มาค่า หาหญ้าอ่อนกินเหรอ
โอ้ยหมดจังลูกน้องอีกตัวอยู่มาน้องไอ้อ๋อมให้ย
ดูกินหญ้าอ่อนอร่อยเลย
ใช่ น้องตาอ่ะก็
อร่อยไหมมะค่า หาแต่ยอดหญ้ากิน ให้ช่วยหาให้ไหมครับ ไอไปชอบกินกับเขาไหมอ่ะ ไม่กินกับเขาเหรอ ดูนู่น นี่ <laughs> พี่น้องกาแฟอยู่กันครบเลย มากินน้ำค้าง มากินหญ้าอ่อน คาปูก็กินกับเขาด้วยใช่ไหมล่ะ เราจะต้องไปแล้วนะ ต้องไปแล้วนะ แมว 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 บ๊ายบาย คนดูก่อน บ๊ายบาย อ่ะคาปูก็บ๊ายบาย โห ไม่อยากเข้ากล้องเลย หันหน้าหนีเลย ใช่ ปล่อยแมวหาหญ้าอ่อนกินกันไป เอพิโซ เอพิโซไปแล้ว ไอไปชอบหางกูด บายบายคนดูก่อนนะ บายบาย แล้วก็ไปแล้ว ไป